อยู่นานบอกแกโตนี่ไม่เอามาปวดไปเอา แล้วปิดกินทั้งสี่เดี๋ยวพอ
เอา
กินทั้งสี่
เอา
ปิดงับเออ ออกงับ
พากันเฮ็ดหยังกันน่ะ
กินบักม่วงซูมค่ะ
กินบักม่วง
จ้า
เอา
อู้แซ่บ
ยั่วยั่วยั่ว
ปิดปิดกินและปิดพร้อม
ว่าแม่นนางแท่งไฮโลแม่
เดี๋ยวหนีไปเปลี่ยนชุดตอนไหนเนี่ย
นี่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 เขาจะเฮ็ดทั้งสี่นี่นี่เขาจะวางสี่นี่นี่
เอา พ่อใหญ่ พรชัย
อืม
ครับ
เจ้าเฮ็ดหยังน้ำลูกน้ำหลาน
กินมะม่วงแก้โควิด
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ปาด
ป้อนเห็นหนัง
โอ้ยน้ำลายแตก ยัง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 พุ่นน่ะ
อืม
กินเท่าไหร่
โอ้ย
ตัวมันกินอะไรมันมันอยาก
ซีมขันกินยากไม่ต้องยากลูกลูก
พุ่นน่ะ
โอ้แซ่บหลาย
ปาดคัก
เปรี้ยมจิ้ม ตัวมันจะกินตัวกินบักพริกดิ
คักก็แห้งลงคง
ป้าเบิ่งบักปีกไหมพ่อผมนะเบิ่งตอนไปแดกไหม
โอ้
ไม่เอาตอนไปแดก
ไป ตัวปลาเค็งยังเป็นยังยังมื่นตาเมาๆอยู่
เมื่อตามเมาๆอยู่น่ะ
โอ้
อ่ะพูดได้เห็ดมากกว่านี้ค่ะ บอกกันเดี๋ยวนี้แม่มันจะกินบักม่วงไหม
ฮะ
ข้าวเจ้าไหม ที่พูดอะไรล่ะ
โอ้ย
อร่อย
พอยากตำเมียงได้เดี๋ยวนี้
โอ้
อยากอยากตำอันอยากตำมะกล้วยไหม
นี่ไปซื้อได้อันยวน
ปลาแดกแซ่บผู้ซอยบ้านนา
หนาโลตัสแล้วไง
โอ้ปลาแดกผู้ซอยสวนหน้าน่ะบ่
แม่น
แซ่บครับ
ผู้ซอยผมเนี่ย
โอ้ปลาแดกกระปุกนั่นน่ะบ่พอ
แม่น
อืมพอมันนงหอดพี่แล้วไหม นงทะลุจอ
นี่
โอ้ย
<coughs> กินมักพริกจังที่ได้ที่ป้องกันโควิด
ผมว่ากินเผ็ดหลายเรื่อง
ทนบ่ไหวเลยเว้ยเอาน้ำก่อนบัดนี้ <laughs> น้ำไหนเด้อ โอ้พี่น้องครับ มาเด้อ
ขาดสมไปหน่อยนึงไหมพ่อ
ลองเลย
มันผสมเลยเนาะ
พอดี
อืม อืม
อืมโอ้โอ้โอ้
เอา เอาแต่ออกแต่ออกไปเลย
เอิ้นให้เพิ่นนี่ล่ะ
อืม
ยายมาเด้อกินมะม่วง
เอา เฮ้ย
เกือบอิ่มแล้วจัง
แม่แม่แม่
ลืมเอิ้น
โอ้
บักม่วง
ไอ้พ่อ
กินบักสมสมองใสว่ากินบักสม
โอ้ตาแล้วใสกลัวสมอง
โอ้
มาพ่อ
ปาด วันนี้เบิ่งโอ้ยเบิ่ง
สอนสถานะอีพอกูนี่แหละ
ซ้ำกันกับแข่งกันไก่อบอันยังก็
ไก่บอกฟัก
ไก่อบฟัง
เป็นผู้มามือเศร้าเดี๋ยวว่าเลย
เฮ้
ผู้มามือเศร้า
เบิ่งเอาที่ละว่ามันพูดให้นั่น โอ้ ปาดตัว เบิ่งแต่ฐานังเนาะ โอ้ย
ปลาจีกก้อนไปเนี่ยพ่อบอกว่า
อืม
มีเขาจะบดาเขาเตียนเฮ็ดเฮียเสียเสียก็พอ
มันแค่บ่เอาเรื่องเขากระจังถอดกางเกงในไผเสียกันได้
โอ้ผู้มีกางเกงในแล้ว
ขำเสียเอา
อืมโอ้ยหักบ่พริกหน่วยกลับอีกต่างหาก เบิ่ง โอ้ย
อุ้ยพอแล้ว แสบเพ่น
โอ้มันแห้งยาวๆบ่
แห้งลงโค้ง ยุงยังยุงยัง
บัดนี้เศร้าก็เศร้าบ่ได้ดอกอีกจ้ะ
นั่น
อันนั้นบ่คือเด็กน้อยดิ มันเด็กน้อยเผ็ดมันไห้หนีเลยดิ แต่ผู้ใหญ่แห้งเผ็ดแห้งหลูบใจ
ว่าจังซั่น
บ่ฮู้จักความซ้ำเด็กน้อยเด้ผู้ใหญ่นี่
เอ้าแม่ยังนี่คือเป็นสี
อันนี้แล้ว
กัดกบเลยแม่พ่อ
แดง
นี่ละหน่วยมันละนั่น
นั่นแหละพ่อหน่วยมัน
ๆเอ้า
กัดเลยแม่
หน่วยมะม่วง
บักม่วงพันธุ์ใดนี่
บักม่วงอยู่ไหนบ้าน
หน้าบ้านเฮา
เอาหน้าบ้านเฮานั่นดิ
เฮาน่ะแม่
ตาพ่อ
ฮะ ปา
ผมนอนอยู่สำนักงานตัวนี้
ดผู้ใดไปเอามา
โอ้อยู่หน้าบ้านน่ะ
บักม่วงอยู่หน้าบ้านข่อยน่ะ
แนมต้นดกๆอันนี้พ่อห่วงนะ
ก็สร้างแล้ว
<laughs> ก็สั่งแล้ว เอ้อ
จำได้ว่ามือเขาไปเอาไปที่เห็นไหม
มันเป็นหยังพ่อกินน้ำแล้วบ่มีความผิด
ระวังนะลูกระวังนะลูกเขาเลยดีใจ้เนาะว่ามันพอมาจานเขาไปเหยียบอหย่างระวังปะนะระวังอันเล็กถือพวกดอกบกม่วงพอด้วยเนี่ยเนี่ยนี่แหละพ่อนี่
โอ ย โอ้ยข่อยอุตส่าห์แพงไว้แต่กินสุกเนาะ
ผลงานมัน
หมู่เจ้าก็เลย
นี่แหละผลงาน
พอบักหลายหนึ่งพ่อ
ฮะ
ยกบ่ได้ดอก
บักหลายหนึ่ง
บ่ว่า
บักหลายนึงน่ะ
บ่ว่าจังน้อยนี่ก็เฮาตั้งไว้ที่ไงมันก็ต้องได้เอาออกอยู่แล้วขันหน่วยมันยังเฮาสิซื้อได้บ่กล้าบัก
นั่น
เขาเอาหน่วยมันออกแล้วต้นมันเฮาก็บ่แพงบัดนี้ บักเลยตั้งไว้ที่เลย
เจ้านี่ล่ะตัวดีพ่อใหญ่สมรู้ร่วมคิดกับลูกกับหลานน่ะ
ฮ่า
โอ้
แนวใดดีกับพาลูกพาหลานเฮ็ดตัว
อืมโอ้
เนี่ยได้ดีพ่อรู้ให้หลานเห็น
มาอยู่ซี่บักม่วงคือคุ้นๆเด้อ
ยังว่ากำลังสิเบิ่งอยู่อันขี่รถไกลมาเมื่อเช้านี่สังเกตบักม่วงนับหน่วยไว้อยู่เด้
คือเสียงงานแต่เตียว
เออจุดเอ่อ งานี่มีจักหน่วยงานี่มีจักดอก
อืม
มีจักสีออกสีใดแน่
ออกทีได้แน่ปะนะ
เอาไปมามันเป็นคุ้นๆแม่นี่แม่ โอ้ยเอาไปมาก็บักม่วงอยู่หน้าบ้านเจ้าของ
อืม
แสบยังมาพอแสบ
กวน
ขันลักขันซื้อบ่แสบเด้ขันลักเอาจังแสบ
กวนน่ะพระเอกเขาเจ้าเบิ่งดู
ก็เขาเจ้าเราเป็นผู้ไปเด็ดไปปิดก็ได้
<laughs> นั่น ออกปากเรื่อยๆแล้วแต่ละคนบัด
มันยายพ่อเป็นผู้เว้าซื่อๆแต่เขาเป็นผู้ปฏิบัติ
อืม
ผู้ใดเป็นฆาตกรมัน
คือเหรอ
ฆาตกรป่าดบักม่วง
ข่อยก็อุตส่าห์หลงกินน้ำหมู่เจ้าไปสองเปียงเนาะหั่น
เออพอบ่ยังดอกพอ
เป็นอะไร
ส่วนรวม
อันพาดดำเพียเพียดำที่เพื่อเดี๋ยวนี่ลาบ่เอาอีกแล้วต่อไปบ่เอาแล้ว
ส่วนรวมด้วยค่ะ
มันบ่อยาก
มันเป็นส่วนรวมเด้อครับ
ต่อไปว่าเอาแล้วเนี่ยบ่เอาบ่เอาดอก
อืม
จะได้ก็ร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วพ่อกันรับผิดชอบอยู่
อันนั้นเอาเบิดต้น
โอ
แล้ว
มั้นสิถือกักตัวอยู่หันก็สิได้กินแตะกกเดียวนั่นตัวมันไปซื้อทั้งนอกบ่ได้
ย โอ
ย่ำอยาก้
ยเว้าดีเนาะพ่อใหญ่นี่ เอาจั่งซี้เด้อ
ออกไปหาพี่น้องข้างนอกจังเลย
กินแล้วแล้วมื้อแลงเด้อ
ครับผมถึงเรื่องพยาบาลบ่
พากันไปขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้าน
โอเคครับผม
เออบ่ไกลดอกเดี๋ยวพายางลัดหัวไปหัน
อืม ผู้ใดกินแหน่ เออ
นอนก็นอนอยู่เฮียนพยาบาลอยู่
อันเซิร์ชเซิร์ชผู้ใหญ่บ้านเซิร์ชผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ครับพ่อ
คุมนี้ไปขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านคุมนั่นบ่ครับ
นั่นล่ะ
ยามนอนก็นอนอยู่เฮียนพยาบาลอยู่ไหมครับ
บ่เป็นหยัง
ผู้ใดกินแหน่เตรียมตัวเลย
ก่อนนี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหมู่สิบสี่บ่ครับ
อืม
ต่อไปขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านเงาะ
มันบ่ได้เกี่ยวกันกับว่าเจ้า พื้นที่ของข่อย แหม
มันตัดสินว่าได้ดอกผู้ใหญ่บ้านก็กินไปเพียงหนึงหรอก
่มัน โอ้ย เอ้า
คือน้ำกันติพอ
เป็นน้ำกันแล้ว
โอ้ โอ้ยลงปากไปกินได้จั่งใดเนาะเมื่อกี้แหม
ให้เมียผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ตัดสินบัดนี้เพราะเมียผู้ใหญ่บ้านบ่ทันได้กิน
มีความผิดเท่ากัน
โอ้ยคันเขาตัดสินนี่มันแรงกว่าผู้ใหญ่บ้านบ่เด้
แม่ผู้ใหญ่ตัวพอ
หืม
แม่ผู้ใหญ่
โอ้แม่ผู้ใหญ่เนาะ
อืม ไม่ผู้ใหญ่
ไม่
<laughs>
อันเมียบ่ได้
อือ โอ้ยแซ่บครับ
พูดจากแถวดีก็จะเก่าเลยวะ
โอ้ย
เอาเขียงมาอีกไปก๊อตเอามาอยู่ดิ
เบิ่งเลย เอาพระเอกเขาเจ้า
อุปกรณ์
เสียงกระมีดนะ
จวด พวน
เอาอุปกรณ์มาอีกต่างหาก
มามามา
เอาเสียวให้มันเบิดมันเสียงเลยทีเดียวนี่
เสียงความคันมันบ่อิ่มเนี่ยเฮาก็ให้รถมาเร็วคันหนึงไปปีนมาอีก
โอ
เพื่อ้จะได้รับยา
เอาเขียงมาอีกเดี๋ยวผมมีคนนุ่มเลยอันนมปังอันนี้นมปังนี่
อ้าวไปนี่
นมปังนม
คอยนี่เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
นมปังกินแก้เผ็ดเนี่ย
อืม
นั่นนั่นนั่น
เอาพอจัดพอ
เอิ้นไม้ผู้ใหญ่มาดู
ตื่นมาแล้วค่ะ
อืม
นอนรับซื้อซื้อเลย
มาเบิ่งดูบักม่วงเจ้าวะนี่
อืมนี่เขียนซื้อไว้บ่ตีพอ
อืม
อืม
หน่วยสีแหล่ๆนี่ข่อยจำได้เด้สีนี่มันมีต้นเดียวอยู่ในสำนักงาน
เขียนซื้อไว้บ่คันบ่เขียนซื้อไว้บ่มีซื้อได้บ่มีสิทธิ์ได้พอ
เบิ่งดู บ่คักใจว่าปาดตอนใหญ่กว่าเก่าบัดนี้เบิ่งเอาดูจะแม่นเฮ็ดใส่คักเนาะเจ้าเนาะ
ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะมันจังยำง่าย
นั่งดีๆนะเอาตีนซินนั่นน่ะโอ้ตีนกางเกงนั่นน่ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวหน่อยมากินน้ำเด้
อืมอืม
ก็ลงปอก็รออย่าจาน
นั่น เอามาบักม่วงนี่
โอ้
โอ้ยมันบ่มีดอกมันตายแล้ว
เอาคือว่าแน่นั่น
อยู่นี่
กินขนมตีสิ
อืม
ทั้งหมดเลยเหรอ
พุ่นน่ะโอ้
แต่สักไม่ลง แต่ว่ายาบักหลาย
คันหมูลงมันสิบ่ได้เป็นกระสอบปานพุ่นติ
อืม
มันก็เป็นอย่างดอกลงปอดซื่อๆดอก
อืม
บ่บ่ลงบ่แม่นลงเข้ามาตอนเป็น
เดี๋ยวไทยออกมันก็ออกดอก
เอาอันนั้นเอามาหยังนั่น
อันนี้พอ
ขนมปัง
แก้เพชร
ที่ว่ามากินกับบักม่วง
โอ้ยเนาะ
ใบเอาเอามาให้เรากินน้ำนั่น
พี่น้องนี่
เอออันนี้คืออยู่นี่มาเขาเอิ้นว่าหยัง
ปลา
ปลา
อ่า
ปลาหวาน
ปลาหยัง
ปลาหวาน
เขาก็เอิ้นว่าปลาหวานเอา
คือฮู้ก็ลงหมดผู้คน
อืม
เอาหมอว่า
คือ
บ่ลงแต่บักซัก
เอาถามพ่อใหญ่ก่อน
เอาพ่อก็ลง
เป็นหยังคือเอิ้นว่าปลาหวานนี่พ่อใหญ่
เขาใส่น้ำตาลดิ
โอ้โห
มาว่าดีเถอะที
<laughs> คักเนาะ <laughs> เขาใส่น้ำตาลมันว่าพูดผู้เกิดได้ใหญ่ก่อนนี่ดอกสิถามเรา
เออโอ้ยเจ้าก็ดีเจ้าก็ไปตอบ
นี่
อืม
ก่อน
เขาคือเอิ้นว่าปลาหวาน
เอาพออธิบายพอ
อธิบายฟังแหน่
มันบ่แม่นพ่อค้าสายนี่แหม
บ่มีคำตอบแม่นบ่
บ่
โอ้
มันจะมาปลาเข้มตอนนี้
อดีตที่เอามาเพราะว่าหยังพี่น้องกินบักม่วงแล้วกินส้มแล้วมันต้องกินแนวนี้ไปก็จะกินน้ำ
รู้จักแต่เพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลินนั่นติ
เอ้า
โอ้อืมอืม
โอ้บ่
อ๋ออืมโอ้ยมันหากินพี่น้องแล้วก็ตาอึดตาอยากมาจากทางไหนเบิ่งเอาเด้อมาเบิ่งพ่อใหญ่พรชัย
บ่ได้กินข้าวเช้ามื้อเช้า
อืมยังว่า
มัน
คือจั่งคนตายเขานี่แม่นบ่
คนหลาย
เดี๋ยวแท่นเขาบ่เนี่ย
โอ้ยจะแล้วแท่นแล้ว
อืม
วินาทีนี้ไผสิว่าได้กระสร้าง
ไม่ถึงเสื้อเก่า
อืม
เนาะพ่อ
จะไม่เฮ็ด
อืม
นี่แม่ผู้ซื่อๆอยู่
อืม
ผู้เฒ่าเห็นไหม
อืม
ว่าเป็นอย่างน้ำหมู
อืมเอาแม่
ป่าให้แล้วหน่อยกินนู่นเนี่ย
ตาเงิดเถอะ
ไปอีกละ
ใช่
นั่งได้ก่อน
เอาตอนไหนตอนหน่อย
มาหาพี่น้อง
นี่มาสีปลาแดกน้ำพ่อใหญ่นี่
ผู้ซื่อๆอยู่คือบ่ เป็นอย่างน้ำหมู
เป็นหยัง
เขียนน่ะ
ที่จริงนั้นบ่มากกับบ่เป็นหยังเลย
เอาเหล้า
มาเลยได้เป็นซ้ำบ่
เออ
เออเพราะว่าเงินเยียวยาอีหยังตั้งแต่เขาบอกโควิดรุนแรงจนฮอดพี่บ่ได้เลย ก็เลยมาเอาแมงโตโควิดโหลดแทนเงินเยียวยา
โย โอ้ เบิ่งแหน่พุ่น
โอ้ยเป็นโรคนี่จะไม่กินข้าวแซ่บเนาะ
โอ้โห
อืม
เบิ่งแหน่ยำบักพริกหน่วยไหม
เอ้ยยำบักพริกหน่วยก็ม่วงหมดเลย
กินกับบักม่วงนี่ไหม
เอ้ยหาหน่อไม่อีพอกันไปสู
บ่คือบ้านคือเมียงเขาเนาะ รุ่นนี้เขารุ่นนี้หยังก่อนรุ่นนี้เขาว่าผีบ่อยากบ่รุ่นนี้
พี่บ่อยาก เอามาเอาของฟรีซื้อๆ
กิน โอ้ ปาดกินบักส้มปานวัยรุ่น
เดี๋ยวบ่ดีวะ
เขาบ่อยู่ เขียวบ่ดีเว้ยพะนะ
อือ ขนาดว่าแจ่วบ่ดี
บ่ลูกน้ำหมูความเลย
วิริยะเอาจ้ะ
เอาอยู่พอนะ
ว่าได้ยินดนแล้วไหม
เบิดบ่นี่บักพริกนี่
บ่แล้วจังน้อยก็อิ่มนะ
โอ้ย <laughs> อิ่มก็เป็นเนาะนี่ โอ้เริ่มอยู่แล้ว เฮ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตกสอดกล้องเลยนี่เบิ่งพี่น้อง โอ้ย อดบ่ได้ดอกเว้ย
เอา
น้ำอีกจักตอนเนี่ยมา
อืม
<laughs> เบิ่งไปเบิ่งมา
อืม
จักบาทเนี่ย เมียงก็เป็นหยังก็ว่ากันไปเถอะเว้ย
เออบ่ให้
อืม
ไปขึ้นน้ำดอกเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
สิรับผิดชอบผู้เดียวดอกสิ
อืม บ่ได้เว้าดอกกับผู้ใหญ่บ้านสิเว้ากับแม่ผู้ใหญ่บ่ไม่ผู้ใหญ่บ่ล่ะ
รับผิดชอบผู้เดียวหรอก
อืม
เจ้า
อืม
มือหันมาดิ
อืม
กินบ่ขนมปังกินเด้อใครกินกินเด้อ
กินแล้วพอแห้งกินแล้วก็อยากอายเป็นขนมปังก็ได้
เอากิน
โอ้ยแซ่บครับเอา
ไอ้ดอก
ต้องเกรงใจบ่ต้องอายพี่น้อง
แถมก่อน
ขอตัวได้
อืม ไอเป็นหมอลำบ่ได้
อืม
โอ้ยอีกคำก่อนอ่ะ อืม
มาเศร้าเนี่ยจังสิฮู้ว่าเผ็ดนะ
อืม เอามาใบบักม่วงเนี่ย
เอาไปบางม่วงบ่
อืมใบบักม่วง
บางม่วง
อืม
โอเคคือเบิ่งกัน
นั่นละ
เอาเอาเห็ดไปทั่วทีปะเนี่ยเอา
แทบมันลงในห้องคือเขา
โอ้ใหญ่แล้ว
ห่วยกินอีหลีเฮ้ยพ่อเว้าเล่นซื่อๆก็เอาอีหลีเนาะสักจึกตัวก็ได้
คือบ่ตักเจียวใส่นะมันจะค่อยฟู
อืม
เอาเจียวใส่แน่ฮะ
อืม
เอาเจียวใส่
มันแต่รสชาติอะไรหวานหวานส้มส้ม
เอาเจียวใส่ดูมันจะเป็นอะไร
หวานหวานส้มส้มดู
อืม
โอ้ย
ฉันบ่บ้าบ่ได้เป็นหมอลำยังวะ
โอ้ยสวงบัดนึง
อืม
แต่ว่าอันหมู่เศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็ได้เสียเงินซื้อเบิ่งพวกพี่บ้านี่ล่ะ
แม่นบ่
อืม
โอ้ยแสดงว่าเจ้าพาลูกพาเต้าบ้าตัวซั่น
อืม
เอาว่ากันไปพี่น้องครับ มา เหยียบข้ามก่อนโอ้ย
อืม
มาได้เบิด
จังไดก็ได้ขึ้นแล้วล่ะเฮียนพยาบาลก็ได้
เต็มที่ไปเลย
อืม อืมอืมอืมเอาพี่น้องแซ่บๆครับ กินอ่างแล้วเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มาพอดีอุ้ยเข้ามาสมอยากแห้ง